บัดนี้อาตมาได้เป็นตัวแทนของนิสิตที่มาปฏิบัติธรรม สิได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้ชาวบ้านเฮาฟังเด้อบัดนี้ สาธุชนทั้งหลายเคยมีบุรพาจารย์ของ ทั้งหลายทั้งปวงได้กล่าวว่า แม่น้ำทุกสายไหลลงสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทอท่านแห่งบุญไหลสู่สาธุชน ผู้ให้ข้าว ให้น้ำให้เครื่องนุ่งห่มที่นอน แก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น วันเวลาผ่านไปทั้งหลายได้นำเอาความแก่ ความเจ็บความตายมาสู่ตัวเจ้าของ ชีวิตมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สรรพสิ่งในโลก ทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นคนสัตว์สิ่งของนั้น บ่อาจสิได้ตามโตไปสู่ปรโลกได้ มีแต่ผลบุญเท่านั้นที่เฮาสั่งสมไว้ในปัจจุบัน ที่จะติดตามตัวเฮาไป ผู้บ่ประมาท จึงได้แสวงหาที่พึ่งของชีวิต ด้วยการสั่งสมบุญให้เต็มที่เพราะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของไทบ้านเฮาแล้วในตอนนี้ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาได้รู้จักหนทางไปสู่สวรรค์และพระนิพพาน
เวลาเพิ่นนั่นเว้าไวๆเด้อ
บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดไว้ดีแล้วจะเป็นบ่อเกิดความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเฮา
ให้พรแล้วมา
การเข้าถึงความเป็นมหาเศรษฐีของพระราชานั้น เป็นพระจักรวรรดิ เป็นพระเจ้าจักรพรรดินั้น ต้องอาศัยบุญบารมีหลาย แม้กระทั่งการเข้าถึงเป็นพระอรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานั้น ก็เพราะเฮามีบุญ ญาติโยมทั้งหลายธรรมดาของสมบัติทั้งหลายย่อมเกิดมา และมีความตนีขึ้นมาพร้อมความตนีนั้น ย่อมครอบงำจิตใจของเฮา ตราบเท่าที่สมบัตินั้นยังอยู่ และความตระหนี่นี่เอง ที่จะนำผลักสมบัติเฮาออกไป เมื่อใดที่สมบัติสละของท่าน ทำท่านออกไปนั้น เมื่อนั้น ความตนีของสาธุชนทั้งหลายสิหลุดออกจากใจบุญย่อมเกิดขึ้นเมื่อใด บุญย่อมเกิดขึ้นเมื่อจิตใจผ่องใสและเบิกบาน บุญนั่นเองจะเป็นตัวดึง ทรัพย์สมบัติทั้งหลายมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นถึงเหตุนี้จึงตรัสสอนให้กำจัดความตระหนี่ด้วยการนำทรัพย์ออกมาทาน วันมื้อนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สละทรัพย์อันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต ถวายสังฆทานแก่พระภิกษุผู้มาปฏิบัติธรรม ให้เกิดบุญใหญ่กุศลใหญ่ ย่อมเกิดขึ้นแก่ท่านทานบดีทั้งหลาย เมื่อสร้างสมบุญมากเขาแล้วย่อมเกิดให้เป็นมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ คณะสงฆ์หรืออาตมภาพได้เป็นตัวแทนขออนุโมทนาสาธุการในความเป็นผู้มีปัญญาของท่านทานบดีทั้งหลาย ผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้สลาดในการฝังสมบัติคือบุญไว้แล้ว ในโอกาสนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจอาราธนาธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เคารพตลอดจนถึงบารมีธรรมของผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมในที่นี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายจงมาประมวลร่วมกันเข้าไว้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลปกป้องคุ้มครองรักษาทุกๆท่าน จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์อุปัทวะใดๆขอให้ยมะพ่องพานให้เจริญยิ่งยืนนานอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดในสังสารวัฏ ขอให้ถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้เป็นไปในชอบประกอบด้วยธรรมด้วยกุศล ขอจงสำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาแล้วจงทุกประการ ให้ทุกท่านเข้าถึงฐานะแห่งความเป็นเศรษฐีมหาผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา เมื่อใด ข้าวเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ